ผมก็คิดจะสึกวันพรุ่งนี้แล้ว เราก็เลยขู่มันบอกว่าพวกท่านถ้าไม่ไปเดี๋ยวถ้าผมไปแล้วพวกท่านจะหนาว สักพักหนึ่งก็สมภารยกนำร่องเลยสมภารที่วัดยกมือนำร่องว่าจะไปพอสมภารยกลูกวัดก็เลยมองซ้ายมองขวาก็ยกแล้วกูยกตามมั่งนะ ก็ได้ครบ8 วัด วัดละ5 รูปไปอยู่3 เดือนแล้วเมษาเขาจะให้เขาจัดบวชเณรภาคฤดูร้อน จะส่งไตรจีวรและบาตรลงไปให้เขา ให้เขาทำเพื่อรักษาแผ่นดินธรรมเอาไว้ไม่ให้ทิ้งแผ่นดินธรรม พอเขาทิ้งปุ๊บมันจะมีคนมาสวม เขาจะไปเกณฑ์เขมรเกณฑ์พม่าเกณฑ์มาเลเกณฑ์อินโดมาอยู่ แล้วคนพุทธมีข้อเสียว่าเราโดนสอนกันมาว่าลูกมากยากจน เราเลยมีลูกน้อย <coughs> คนพุทธกลัวกลัวจนมีลูกน้อยแต่อิสลามเนี่ยพี่น้องอิสลามเขาโดนสอนมาว่ายิ่งลูกมากยิ่งมั่นคงร่ำรวย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าชิงพื้นที่กัน หลวงปู่ก็เลยบอกท่านผู้ว่านราธิวาสว่าช่วยฉันหาพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้ฉันหน่อย ถามว่าทำไรเดี๋ยวฉันจะไประดมพวกทหารตำรวจและข้าราชการที่ปลดเกษียณและชาวบ้านที่ปลดเกษียณแล้วที่นั่งอยู่ในห้องนี้ เอาไปอยู่ เขาถามว่ามาทำอะไรเอาไปวิ่งล่อเป้าก่อนนำหน้า คือจะไปจัดเป็นหมู่บ้านบางระจัน จะลงไปทำเป็นหมู่บ้านบางระจันทำเหมือนสมัยเมื่อสร้างบ้านแปลงเมืองเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา ผู้ชายก็ฝึกอาวุธผู้หญิงก็ เลี้ยงปลาทอผ้าทำกินไปไม่ได้ไปสู้กับใครแต่ปกป้องคุ้มครองตัวเอง แล้วก็ขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆขยายไปไม่งั้นเวลานี้เราโดนลุกไล่จนกระทั่ง บางหมู่บ้านเนี่ยคนพุทธเนี่ยอยู่ในวงล้อมของอิสลาม จะออกมาทำมาหากินก็ต้องอาศัยทหารนำอาศัยเจ้าหน้าที่นำไม่งั้นก็ตาย ไม่งั้นก็ตายอย่าว่าแต่อะไรเลยวัดเจ้าคณะจังหวัดเองเนี่ยล้อมวัดเต็มไปหมด อิสลามทั้งนั้น ถามว่าแล้วพุทธอยู่ไหนพุทธต้องเดินไปตลาดแล้วหลวงพ่อบิณฑบาตไงก็ต้องนั่งรถไป นั่งรถออกจากวัด เพราะรอบๆบิณฑบาตไม่ได้ ล้อมไปหมดแล้วถามว่าเมื่อก่อนนี้หลวงพ่อมาตั้งวัดเนี่ยท่านหลวงปู่เมื่อก่อนนี้มันก็เป็นพุทธ แต่พอคนพุทธ ลูกน้อยอ่ะส่งลูกไปเรียนกรุงเทพพอส่งไปเรียนกรุงเทพก็ตามไปอยู่กับเขาเลยทิ้งบ้านร้าง พวกนี้ก็เข้ามาสวม ที่นั่นมันเหมือนกับจะไม่มีกฎหมายเพราะว่าคนขับรถจะไม่ต้องใช้ใบขับขี่ ขืนตำรวจไปจับมันก็ยกขบวนไปปิดโรงพัก ประมาณนั้น มันประมาณนี้เลยล่ะใช้กฎเหมือนกับกฎหมู่พวกมากลากไปไม่ต้องไปถึง3จังหวัดชายแดนหลวงปู่ไปช่วยพี่น้องสึนามิที่แถวกระบี่ หมู่บ้านอิสลามเลยนะ แค่โรงพักกระบี่เนี่ยแค่ไปจับลูกเขา ไอ้ผ่าไฟแดงเนี่ย เขายังยกมาทั้งหมู่บ้านล้อมโรงพักถ้าไม่ปล่อยเผาโรงพัก โรงพักในเกาะลันตา จนต้องปล่อยอ่ะ มันประมาณนี้เลยนะก็เลยอำเภอบอกว่าหลวงปู่อย่าเข้าไปนะมันอันตราย ทำไง อิสลามทั้งนั้น เพื่อนฉันคนไทยเราก็จะบอกอย่างนั้นเพื่อนฉันคนไทยก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าไปอยู่2 สัปดาห์แรกเนี่ยมันขากมาตั้งไกลแล้วมันก็มาถุยใกล้ๆตรงตอนนั่ง มันเดินขากมาตั้งไกลแล้วมาถุยใกล้ๆตอนเรานั่งอ่ะเราก็ทำได้ก็คือยิ้มลงยิ้มอย่างเดียวฉันยิ้มเก่งมากตอนไปอยู่ทางใต้ รถมอเตอร์ไซค์มันจูงมาตั้งไกล มันมาติดเครื่องเราตรงที่เรานั่งเลื่อยไม้อ่ะเพราะไปปลูกบ้านในเขาอ่ะ ไปปลูกบ้านในเขาดูหลวงปู่เวลาหลวงปู่ไปนี่หลวงปู่จะบอกว่าฉันมานี่ไม่ได้มาในฐานะพระแต่มาในฐานะเพื่อนศาสนาเก็บไว้เหนือหัวยกขึ้นไว้เหนือหัว มาในฐานะเพื่อนช่วยเพื่อนเห็นเพื่อนกำลังมีทุกข์ 2-3 สัปดาห์แรกเนี่ยก็โดนแบบเนี้ยถุยน้ำลายรดบ้าง ฉันก็ยิ้มอย่างเดียวอ่ะเพราะสมัยก่อนฝึกตัวเองใหม่ๆอยู่หลุมขี้ยังอยู่ได้เลยสาอะไรน้ำลายโอ้ จิ๊บจ้อย จนสัปดาห์ที่3ไปปลายถึงที่4เขาหิ้วปิ่นโตมาให้ โต๊ะอิหม่ามใช้ได้โต๊ะขุดหลุมได้ ขุดยังไม่ถึงหลุมเลยหลวงปู่หมดเวลาแล้วถามไปไหนละหมาดเขาละหมาด5 เวลา ขุดหลุมตั้งเสาปลูกบ้านเขาเองอ่ะ สักพักหนึ่งพอตกเพลเขาก็หิ้วปิ่นโตมาให้ เขาก็บอกว่านี่ไม่ได้มาให้พระนะมาให้เพื่อนกิน มาให้เพื่อนพอตกเย็นก็จะมานั่งล้อมกันแบบเนี้ย ทุกเย็นจะมีไม่ต่ำกว่า50อ่ะใหม่ๆก็นั่งกระดานด้วยกันหนักๆเข้าเขาก็เอาโต๊ะมาตั้งแล้วหลวงปู่ขึ้นนั่งบน แล้วเขาก็นั่งรอมีปัญหาก็จะมาคุยเวลาเขาคนป่วยไม่สบาย เขาเรียกแม่แม่ก็คือแม่เขาป่วยเขาก็จะเรียกหลวงปู่ไปที่บ้านไปช่วยรักษา ยกเสาเอกก็นิมนต์หลวงปู่ไป ยกเสาเอก เรียน เราก็ เย็นๆมันก็หิ้วปิ่นโตมาให้มาเอามาทำไมเอ้าพระไม่กินข้าวเย็นเหรอไม่หิวเหรอทำงานทั้งวันบอกพระไม่กินพระฉันแต่น้ำทีนี้ก็มีน้ำขวดมาโอ้โหเป็นลังๆอ่ะกินของมันไม่หมดอ่ะ คือต้องได้ใจต้องเข้าใจเขามันถึงจะเป็นเพื่อนกันได้ให้อยู่กับเขาต้องอย่างนั้นเนี่ยต้องยอมให้เขาเหยียดหยามจนกระทั่งรู้สึกว่าเราหมดศักดิ์ศรีแต่เราไม่มีหลวงปู่ไปก็ไม่มีศักดิ์ศรีอะไรอยู่แล้ว มีงามี